อ่าเอาดูดู มา พูดนะครับเข้าไปรออ่ะเดี๋ยวมารอรันสองกับ
เครื่องเหนียวแต่น้ำมันลงอ่าง
รายการเจแปนคลาสสิกโอเพ่นมาดูรันสองนะจ๊ะ
ลงอ่างอะลงท่อเลย
ไม่ได้แข่งวินเทจโอเพ่นทั้งทีเนี่ย จะหลับแล้ว กลับบ้านไปนอนรอบแล้วเนี่ย ตื่นมายังไม่แข่งเลย
อ่า มา
เป็นแดงเข้าไป ลอง คู่ต่อไปก็น้องกับวังเซนแล้วก็ที่ยะลาเตรียมตัวเลย แชมป์ เอาเลยท้ายจะเดินได้หรือเปล่าท้ายไม่เดินแต่ท้ายวิ่งตามอยู่ไปเลย
กับคอสิบแปดเป็นอะไร
โอ้โห
ยะลา
เฮ้ย
คอสิบแปดมา
ใช่
ดูข้าวผัดนะครับ นักนางรำโอ้โห
ไม่ธรรมดานะครับสายแย่สายแดงเลย
ชิบหายแล้ว มาอยู่มาอยู่ เอาเก้าอี้หน่อยเว้ยขาไม่ถึงอ๋อเออ เขาเรียกว่าต่อตีน
แม่ รำเพลินกับรำเส้งนะครับเป็น
บอกแล้วอย่านั่งเผลออาจลอยเข้าไปหาได้
โอมครับโอม เป็นน้ำเงินเข้าไป
โอ้โหเป็นไง เป็นไงเป็นไง คนไม่หวั่นไหวแน่นอน เฮ้ย หยุดไม่อยู่แล้วหยุดไม่อยู่แล้ว โอ้โห โดนสวนเข้าไป
เฮ้ยทำไมคนเชียร์เยอะจังวะ
โอ้โหคนเชียร์เยอะ เป็นไง มาสมัครไปชื่อเดียวเอง
โอ้โหทำไมชื่อนี่เรียบร้อยนะ
ไอ้ห่าเลย เขว อ่า
วิทย์อยู่ไหนมาแล้ว
อบตรุ่นส่งเข้ามา โอ้โห อะไร โอ้โห พี่ โอ้โห จัดไร โอ้โห เอาเลยเอาเลย บังซุปข้าวผัดเลย
บางตุกข้าวผัดนะครับอยู่แดงบางเต็งอยู่น้ำเงินนะครับ
ครับ โอ้โหครับมา
โอ้โห โอ้ย
ไปไงเอาละเว้ย วี อาร์ ต้องมา เสียปากไปแล้ว โอ้โห โอ้ย ไม่น่าทันแล้วแม่
เป็น เป็น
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 วี อาร์ ต้องมา
เป็น
เป็นอะไร
โอ้ยอ่า โอ้โห รถที่อะไรวะเนี่ย วิ่งขนาดนี้
เฮ้ยน้ำมันทั้งคู่เลย ตองห้ากับตองสอง
มา พวกกันก็อย่าไปยอม เขาไม่ยอมกันอยู่แล้วนะพวกกัน โอ้โห ปัน เรียบร้อย